วัดทรงธรรมวรวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นโท ชนิดวรวิหาร ตั้งอยู่ที่อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ สันนิษฐานว่า สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา แต่ไม่ปรากฏนามผู้สร้าง จนมาถึงพ.ศ. สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันสามร้อยห้าสิบแปด พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง ทรงเสด็จมาสร้างเมืองหน้าด่านขึ้นใหม่ และให้ชื่อเมืองนี้ว่า นครเขื่อนขันธ์ พร้อมกับพระราชทานนามวัดนี้ว่าวัดทรงธรรม นามว่าวัดทรงธรรมนี้ มีผู้รู้ได้กล่าวถึงที่มาของวัดเป็นสองประการ ประการที่หนึ่ง ชาวมอญสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในล้นเกล้ารัชกาลที่สอง ที่ให้ชาวมอญได้เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร ชาวมอญจึงยกย่องท่านว่า เมินโท ภาษามอญแปลว่าผู้ทรงธรรม ส่วนประการที่สอง มาจากศาลาการประเรียนของวัดแห่งนี้ เคยเป็นที่ฟังธรรมของรัชกาลที่สอง กับกรมพระราชวังบวรสถานมงคล เมื่อเสด็จมาฟังธรรมที่วัดแห่งนี้ ต่อมาในสมัยพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ได้เสด็จมาถวายผ้าพระกฐิน ทรงทอดพระเนตรเห็นว่า วัดแห่งนี้ ชำรุดทรุดโทรมลงมาก จึงให้พระยาดำรงราชพลขันธ์ จุ้ยคชเสนี เจ้าเมืองขณะนั้น ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ และในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสอง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ เสด็จมาพระราชทานกฐิน และให้พระยามนตรีศรีสุริยวงศ์ ได้สร้างพระอุโบสถ พระเจดีย์ และกุฏิขึ้นมาใหม่ และให้เปลี่ยนชื่อวัดทรงธรรม เป็นชื่อวัดดำรงธรรม แปลว่า วัดที่ดำรงไว้ธรรมะของพระราชา แต่ต่อมาก็เปลี่ยนมาใช้ชื่อเดิมคือวัดทรงธรรม ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ได้เสด็จมาพระราชทานผ้าพระกฐินทางชลมาศ ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด และปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม นอกจากนี้พระองค์ยังได้พระราชทาน พระไตรปิฎก พร้อมกับตู้ไว้ให้ชุดหนึ่ง นับว่าเป็นพระไตรปิฎก ที่พิมพ์ขึ้นครั้งแรกด้วยอักษรไทย เนื่องในวโรกาสที่เสวยพระราชสมบัติ ครบ ยี่สิบห้า ปี จนมาถึงวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช เสด็จพร้อมด้วยพระบาทสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ได้มาถวายผ้าพระกฐิน ยังความปลื้มปิติยินดีแด่ชาวไทยเชื้อสายมอญเป็นอย่างมาก จึงจะเห็นได้ว่า วัดทรงธรรมวรวิหาร พระอารามหลวงแห่งนี้ มีความสำคัญอย่างยิ่ง ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากองค์พระประมุขของประเทศ แทบทุกพระองค์ ได้พระราชทานผ้าพระกฐิน มาทอดเป็นประจำทุกปีมิได้ขาด ยังความปลื้มปิติยินดี แด่ชาวไทยเชื้อสายมอญ
เจริญพร คณะญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย อาตมาภาพ พระราชพัฒนสุนทรซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดทรงธรรมวรวิหารแห่งนี้ ก็อยากจะเชิญชวนคณะญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ได้มาร่วม กันมาไหว้พระ ไหว้พระมหาธาตุรามันเจดีย์ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งของวัดทรงธรรมวรวิหารแห่งนี้ เพราะว่าพระมหาธาตุรามันเจดีย์แห่งนี้ ซึ่งในสมัยรัชกาลที่สี่ท่านได้บรรจุ พระบรมสารีริกธาตุไว้บนคอระฆัง ถ้ามีโอกาสได้กลับมาไหว้มาขอพร ก็ถือว่าเป็นมงคลในในชีวิต นั้นก็ขอเรียนเชิญคณะญาติโยมทุกท่านได้มาร่วมกันมาไหว้พระ แล้วก็มาขอสิ่งที่เป็นมงคลให้เกิดขึ้นกับชีวิต การขอสิ่งที่เป็นมงคลให้เกิดขึ้นกับชีวิตโดยด้านการกระทำ มีสติให้รอบรู้ ให้รู้เท่าทันในความรู้สึกของเราว่าสิ่งไหนคือความดี สิ่งไหนความชั่ว เราอยู่กันแบบไม่ต้องเบียดเบียนซึ่งกันและกัน เราอยู่กันแบบเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกัน และทุกสิ่งทุกอย่างก็จะอยู่กันได้ เพราะนั้นวันนี้อาตมาภาพก็อยากจะเรียนเชิญญาติโยมทุกท่าน ได้มาร่วมไหว้พระของทางวัดทรงธรรมครับ ขอเจริญพรญาติโยม